สวัสดีค่ะร้านบุญค้ำคูณโอ่งตู้ปลาสวยงามเพชรบุรี
วันนี้เราจะมาติดตั้งชุดโอ่งตู้ปลา 14 นิ้วกับชุดน้ำรินอุปกรณ์จะตามนี้เลยค่ะนี้แถมนกเกาะ
ชุด
1 ตัว
ไฟ
LED 15 เซนกันน้ำค่ะอุปกรณ์ในชุดจะมีโอ่งน้ำรินพร้อมติดตั้งค่ะไม้พาด
อุป
35 เซนท่อรัดสายไฟค่ะที่รัดปั๊มน้ำแล้วก็ใยกรองสายยางค่ะมาติดตั้งเลยนะคะ ขาตั้งใช้ฝั่งแบนขึ้นค่ะหันหน้าโอ่งที่เราต้องการจัดเรียงก่อนเลยค่ะไหนจะเทสน้ำก่อนโอ่งตู้ปลาวางบนลังแห้งและใส่น้ำก่อนเทสน้ำได้เลยค่ะใส่น้ำในโอ่งแล้วด้วยรัดสายไฟไว้เลยอุปกรณ์ตามนี้เลยนะคะถอดออกมาแล้วก็รัดได้เลยค่ะฝั่งของหลอดไฟ
ด้าน เอา ค่ะ ต่อ ให้
LED เนี่ยก้มลงไปในโอ่งนะคะตอนนี้จะทำให้แสงไฟ LED ในโอ่งเนี่ยสวยมากๆเลยกลางคืนค่ะการวางไม้พาดค่ะพาดจะมี2ฝั่งฝั่งไหนต่ำให้เอาฝั่งนั้นวางมาข้างหน้าค่ะต่อไปเป็นการจัดน้ำรินโอ่งน้ำรินจิ๋วตัวนี้เจาะต่อท่อพร้อมติดตั้งไปแล้วค่ะยาวของท่อจะตบรับปากโอ่งพอดีข้างหลังขยับได้ล็อกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะไปเป็นการจัดโอ่งน้ำรินให้เป็นกรองค่ะตอนนี้แนะนำให้ลูกค้าซื้อหินกรองมารองก่อนนะคะหินกรองหรือหินเซรามิกตัวนี้ทางร้านไม่ได้แถมไปให้ค่ะริน
ค่ะ ตั้ง ความ ท่อ แต่ ต่อ ค่ะ ค่ะ โอ่งน้ำ
14 นิ้วใช้หินกรองประมาณ 400 กรัมค่ะใยกรองให้อยู่ใต้ท่อพอดีนะคะเวลาน้ำดึงขึ้นมาจะเป็นกรองได้ค่ะถึงขั้นตอนการต่อปั๊มค่ะใช้สายยางที่มีเสียบกับตัวปั๊มได้เลยจะมี2หัวนะคะใช้หัวเดียวค่ะหัวที่เสียบกับสายยางได้เสียบไปให้แน่นที่สุดค่ะฝั่งของสายยางเราจะเสียบกับโอ่งน้ำรินค่ะดันโอ่งน้ำรินมาข้างหน้านิดนึงนะคะแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำได้เลยค่ะตัวปั๊มน้ำรินด้านหลังจะขยับได้นะคะปั๊มอยู่ในน้ำสะดวกแก่การขยับหรือนำบ้านปลามาครอบไว้ค่ะน้ำรินถึงจะขยับได้แต่ไม่หลุดนะคะถูกล็อกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนำไฟที่รัดไว้เรียบร้อยแล้วมาวางได้เลยค่ะเซรามิกหรือหินกรองที่วางด้านบนช่วยดูดกลิ่นและป้องกันไม่ให้ใยกรองมาอุดน้ำรินได้ตอนต่อมาเสียบปลั๊กได้เลยค่ะปลั๊กแล้วน้ำเลยมาแบบนี้ถอยโอ่งน้ำรินกับไม้พาดถอยไปด้านหลังค่ะน้ำตกพอดีกับปากโอ่งน้ำสามารถปรับเบาได้กว่านี้อีกนะคะหมุนเวียนของโอ่งน้ำรินเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำให้น้องปลาของเราในโอ่งตู้ปลาได้ค่ะไม่ต้องติดออกซิเจนเพิ่มเติมโอ่งน้ำรินเราทำงานเรียบร้อยแล้วมีแผ่นกรองอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ติดตั้งโอ่งตู้ปลาพร้อมชุดน้ำรินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลืมเลือกขนาดให้เหมาะสมกับจำนวนน้องปลาของเราด้วยนะคะสุขภาพที่ดีของน้องปลาค่ะดูดน้ำโอ่งตู้ปลาออกสายยางออกจากโอ่งน้ำรินเท่านี้น้ำก็จะถูกดูดออกแล้วค่ะ
เวลา มา ปั๊ม หัว อีก ค่ะ ท่อ ลา จะ ท่อน้ำ หิน จะช่วย ได้ เสียบ ให้ ให้ ปั๊ม การ จะ ให้ โดย ค่ะ ระวัง การ อย่า โอ่ง เพื่อ การ ดึง เพียง